ถ้าเราเหนื่อยล้าอย่าเดินเข้าป่าสวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Camping Simulator นะครับผม นี่เป็นเกมแนวจำลองการเข้าแคมป์ในป่านะ แล้วก็ สภาพอากาศในเกมก็ถือว่าโอเคนะภาพไม่แย่เลย มาไปกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวจะเสียเวลาเอาเป็นว่าการแคมปิ้งนะครับ เราควรไปถึงจุดที่เราต้องไปก่อนนะอย่าแวะเยอะครับเพราะว่ายิ่งอะไรเนี่ย อ๋อมีแมปด้วย เดี๋ยว อ๋อจุดที่เราจะไปแคมป์หรอ มีแคมป์โอ้คือเดินทีแล้วมันตีเข้าหน้าเลย อ๋อจุดสีแดงนี่คือเราครับเราจะไป camping zone 1ก่อนไอ้ camp zone 1ก่อนนะ โอ้ มีจุด mark ไว้ตั้ง6จุดนะ โอเค งั้นเราไปเลยดีกว่าครับเดี๋ยวมันจะมืดซะก่อน กระต่ายน้อยน่ายิงเหลือเกิน ถ้ามีปืนด้วยจะดีมาก ทำไมมันมีกระดูกตลอดทางเลยวะ หวังว่าเกมนี้จะไม่มีอะไรที่มันน่ากลัวนะอยากแค่แคมปิ้งธรรมดา <laughs> ในพื้นที่นี่มีหมีด้วยนะ ในพื้นที่นี้มีหมีด้วยนะพื้นที่ <laughs> ข้าม คือไม่ต้องกดเลยอะแค่เดินชนมันก็ข้ามให้เลยครับ นี่ไงมีหมีครับ กดคลิกขวา อ๋อมีเตะด้วยเหรอ ได้อยู่ ไม่มีปัญหาอ๋อกด F คือเอาขวานขึ้นมาเลยครับ ฮึบ เฮ้ย ไหนๆก็ไหนๆละอยากรู้ อ้าว ทำไมอ่ะ ห้ามตัดไม้อ่ะ คือให้เก็บ บนพื้นว่างั้น <laughs> โอ้ได้ พุ่มไม้ก็ทำอะไรไม่ได้ด้วย โอเค เอาเป็นว่าเก็บของที่มัน ผ่านระหว่างตาเราดีกว่าครับ อะไรที่มันผ่านหน้าเราเก็บให้หมดครับ อย่าแวะครับ ไปให้ถึงจุดที่หมายก่อนจะได้ไปตั้งแคมป์ก่อนนะ เพราะว่า อย่างน้อยๆ ตั้งแคมป์ตอนที่ยังมีแสงดีกว่าตั้งแคมป์ตอนไม่มีแสงนะของเต็มเหรอ เฮ้ย นี่ไงครับ จุดกลางเต็นท์เรา แม่เฮ้ยมีกระเป๋าด้วย <laughs> มีกระเป๋าด้วยงั้นลือ กระเป๋าใครลืมเก็บเหรอ มีกระป๋องเปล่าแล้วก็มี pocket knife เทปแล้วก็เชือก ซึ่งเรายังไม่เก็บตอนนี้ดีกว่าเหมือนจะของเราเต็มนะ อ๋อกดแท็บเพื่อเปิด Inventory อ๋อนี่ฮะ มีอาหารกระป๋องแล้วก็ แน่นอนครับก่อนเข้าเกมนี้ผมลืมบอกท่านผู้ชมไปครับว่า มันให้เตรียมของก่อนครับ แม่คือของที่จะมาอยู่ในป่านะ ก็ผมก็เตรียมมาประมาณนี้นะอันนี้มันมีให้อยู่แล้วครับมันให้มาอยู่แล้วซึ่งกินเลย อ๋อ มีแอนิเมชันท่ากินให้เห็นด้วย เฮ้ย เจ๋งดี เจ๋งดี น้ำ นี่ครับ ผมเอาน้ำขวดใหญ่มานะ แล้วจริงๆก็มีน้ำขวดเล็กให้แล้วแหละ แต่ผมเอามาเพิ่มครับ แล้วแน่นอนครับ การเข้าแคมป์ขาดไม่ได้แน่นอนครับ คือเบียร์ <laughs> สำหรับผมนะ <laughs> แล้วก็ มีเบ็ดตกปลา โอเค อันนี้น่าจะเป็นเต็นท์เรานะ อันนี้เสาเต็นท์เนาะ แบบยาวกับแบบสั้น ไม้เรามี7ครับ แล้วก็ อ๋อ <laughs> เอามืดแล้วครับ ได้ครับ ดีรออะไร มืดไวจังอ่ะ หรือบังคับให้มืดเหรอ โอ้โห ตอนคืนโคตรสวยเลยครับ อ๋อ ต้องทำความสะอาดก่อนครับ มันยกเลิกไงวะ อันนี้มันโรเตท หมุน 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 แน่นอนครับ มันเลิกไม่ได้ เอาเป็นว่าวางแม่งเลย อ๋อ โอเค เริ่มจากการ วางอันนี้ก่อนเลย อยู่ไหน ไอเทม ไม่ใช่ ต้องแคมป์ดิ นี่ครับ use หามุมดีๆก่อน นี่ดีกว่า ปึ๊บ อย่าใกล้ไฟมากครับ เดี๋ยวเต็นท์ไหม้ ก็ น่ะ ใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่ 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 เราต้องวางเสาก่อนสิ แหม จะวางเต็นท์ก่อนเลย นี่ไงแน่นอนแหละ กดแท็บ กดแท็บ ไปกดตัว I อีกแล้ว แล้วก็ นี่ แน่นอนครับผมมีทักษะในการ กางเต็นท์ฮะ โอ้ย <laughs> ทำไมมันกะยากจังวะ โอ้สวยจังอ่ะ โห โคตรสวยเลยครับ โอ้โห สวยมากนะ แม่ รีบกางเต็นท์ดีกว่า แต่รู้สึกว่าที่นี่น่าจะไม่ปลอดภัยนะ เหมือนจะ ไอหากระต่าย คุณนึกว่าหมาป่า ตกใจหมดเลย ปึ๊บ อ๋อ ก็ให้มันตรงๆครับ โอเค แล้วไงต่อ คลิกขวาซูม แล้วไงอ่ะ ทำไมอ่ะ มีอะไรผิดพลาดเลย pick up กด R อ๋อ แน่นอนครับ การกางเต็นท์นี่ ต้อง ปักสมอด้วย โอ้ทำไมมันไม่นิ่งทำไมมันไม่นิ่ง นี่ไง ทำให้มันเรียบร้อย เรียบร้อย แล้วก็ต่อครับ สมอนี่กันให้เต็นท์ กันไม่ให้เต็นท์เราปลิวนะ <laughs> ไม่ตอกนี่รู้เรื่องเลยนะถ้าลมมาแรงๆเนี่ย กลัวจังเลยเวลาเงยหน้าขึ้นมาแล้วไม่มีอะไรมาจ้าเอนะ <laughs> คิดว่าเกมนี้คงไม่มีหรอกมั้งหนักสุดก็แค่หมีแหละ คงไม่มีผีหรอก ถ้ามีก็อาจจะเลิกเล่นนะเกมนะ <laughs> เรียบร้อยฮะ อะไรอะกด L เพื่อเปิดไฟฉาน อ๋อคลิกซ้ายเปิดปิดสวิตช์นะ คือมันยังไงอะ อ๋อไม่ตามมือ <laughs> คือมันไม่ตามมือครับ <laughs> โอเค ต่อไปก็จุดไฟใช่ไหม <laughs> ใครสอนมึงจุดไฟอย่างนี้วะเนี่ย หาเรื่องมือไหม้จริงๆเลย อะไรเดี๋ยหา ไม้กับหินใหญ่นะ โอเค เศษไม้หินใหญ่ พอไหม อีกอันก็ได้อ่ะแถม มีแค่3เหรอ เศษไม้มา นี่ <laughs> อย่าบอกนะว่าผมทำข้ามขั้นตอน ผมคิดว่าชัวร์แน่ๆเลย เอาจุดเลยเหรอ ฮะ มีดับไฟ ก็จุดไฟแล้วก็นั่ง อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงเติม เชื้อไฟนะ อ๋อนี่ไงเป็น5 นาทีแล้วครับ เรียบร้อย10 นาที เติมฟืนเข้าไปแล้วเติมเชื้อไฟผมก็งงเลยพูดอะไรออกไปเนี่ย <laughs> คือมันบังคับให้ผมต้องคาบแคมป์ไฟครับคือผมทำข้ามขั้นตอนนะ โคตรแย่เลย แหมต้องทำตามที่ tutorial มันสอนนะ ก็ไม่แย่นะมีแคมป์ไฟ2 อัน <laughs> ดูดี โคตรอันตรายเลยจุดไฟแบบนี้ ก็ยัดลงไป ให้ทำอาหารเหรอ โอเค เราไม่มีเนื้อนะ <laughs> อาจจะมีนะเนื้อ <laughs> นี่ดี เย็ดเค ปาขวานได้ด้วย มาดูกันครับว่าผมจะแม่นพอไหม ไม่โดนว่ะ ไม่ไงต่อยแม่งเลยวิ่งมาทางนี้เย้ ชิบหายแล้วขวานหาย เอาอยู่นี่ ไล่ครับ รอมันก็วิ่งกลับมาครับ pattern เดิมๆ pattern เดิมเดิม ฮะ มีเนื้อกระต่ายกินแล้วครับทุกคน เลือดทำไมเลือดลดอ่ะ อ๋อหิวน้ำเหรอ เดี๋ยว ผมต้องทำไงอ่ะกดแท็บ หาเนื้อมาได้แล้ว อันนี้คืออ๋อเตากริวเหรอ ใช้ มันดูไม่คือเลยอ่ะ เฮ้ยลืมตั้งเก้าอี้ไง แม่ อ๋อ เอานี่ไง sleeping bag ผมก็วางไม่นอนไม่ได้ ถุงนอนครับ โอเค แล้ว ยังไงอ่ะเหมือนจะ <laughs> นั่งนั่งนั่งแล้วคิดก่อนครับ นั่งคิดไม่ได้ด้วย ชิบหายละ คือมันทำไอ้นี่ไม่ได้หรออ๋อนี่ของครับมีแค่นี้เหรอ คือมันวางกิวอย่างนั้นเลยเหรอ มียังไงก็ทำอย่างนั้น อ่ะ แล้วก็กระจงเนื้อ ฮึบ นี่ไงคุก ใช้เวลาอีกโอ้1 นาทีครับ รอไปเลย น่าจะมีกีตาร์ให้ดีเนาะ รู้งี้น่าจะเลือกวิทยุมาด้วย โอ้ฟ้าท้องฟ้าสวยมากครับ ดาวเพียบเลยอ่ะ บอกเลยครับอยู่ในเมืองไม่มีทางได้เห็นแบบนี้แน่นอนนะ มึงไอเหมือนมึงป่วยเลยอ่ะเพื่อน ลุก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  กด E กดแท็บครับ คุกเก็ตนะถูกละ โอ้โหชอบตรงที่มันมีแอนิเมชันนี่แหละ ทำมาดีอยู่นะ อ่ะ แล้วไง อ้อใช่ครับต่อไปน้ำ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  นี่ไงกระดกก่อนนอน โอเค ก็คือนอน อย่างนี้เลยเหรอ ไม่เร่งเวลาให้หน่อยด้วยเหรอ แต่จะบอกว่าผมทำทุกอย่างข้ามขั้นตอนหมดเลยครับ เห็นป่ะ เอ้ย ต้องวางใหม่ นอนได้สักทีใช่ไหม เช้าแล้วครับ ก็นี่ไง wake up โอ้ แสงแรกของวันใหม่นะทุกคน โห โคตรสวยเลยอะ ต่อไปเราก็ วางแผนครับ เราจะไปโซน2กันนะ งั้นก็ต้องเก็บของก่อน เรียบร้อย โอเค เขาบอกให้เราไปที่ถ้ำครับ เก็บไม่ได้เหรอ อ๋อ เต็มเหรอ ผมเตรียมของมาเยอะเกินสินะ ซึ่งผมจะต้อง บริหารใหม่ ต้องมีของบางอย่างที่ต้องหายไปครับ ซึ่งคือของพวกนี้ โอ้โห มีแอนิเมชันแบบเราก้มทิ้งด้วยนะ ในรูปนะ <laughs> ไม่ใช่แบบแอนิเมชันในจอหรอก โอเค แล้วก็ทิ้งไม้ไป ไม่เป็นไร ค่อยไปหาเก็บเอาดาบหน้า เรียบร้อย อ่ะ เก็บได้แล้วใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่นั่งดีเก็บ <laughs> โอเค ไปกันเลยดีกว่าครับ มันต้องไปที่แคมป์ อ๋อ ช่างมัน แล้วไปที่ถ้ำนะ <laughs> ไปที่แคมป์เฉยเลย เฮ้ย อ๋อ กระต่ายไงงั้นหรือ <laughs> ฮึบ หาจังหวะครับ แล้ววิ่งมาหาเราแน่นอน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ง้าง นี่ไง <laughs> เสียงมันเหมือนมันตบกระต่ายเลยวะ มันเหมือนไม่ได้ฟันกระต่ายอะ เอามา ทีนี้เราก็มีเนื้อกินแล้วครับ สบาย โอเค ถือขวานดีกว่า เผื่อมีอันตรายมาหาเรานะ อย่างเช่นหมี เฮ้ย เสียงงูเหรอ เจอแล้ว ชิบหายแล้วครับทุกคน ชิบหายแล้ว งู เฮ้ย มันไล่ด้วย ชิบหายแล้ว ขวาน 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 ขวานเราอยู่ไหนเนี่ย ปาไม่โดนมันด้วย แล้วขวานหาย เฮ้ย ไอ้งู <laughs> ชิบหายแล้วทุกคน จะหมัดจะมวยไหมไม่เอาดีกว่า หวังว่ามันไม่ได้เด้งไปไหนนะ เอ้ย ข้างบนนี้อาจจะมีนะ ขวาน ชิบหาย งูขึ้นมาได้ไหม ต่อยกับงูไง หืม หืม ต่อยกับงู เออ โดนงูฉก ชิบหายแล้ว โอ้ นี่ใครจะขวานละ ไหน งูตัวไหนเมื่อกี้ทำ อยากตายเหรอ เอ้ย ชิบหายทุกคน ผมจะตาย อ๋อ ผมเหนื่อย ผมเหนื่อยเหรอ โอเค เดิน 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 พักแรง ชิบหายแล้ว ผมเหนื่อยครับ อาจจะต้องเดินไปเรื่อยๆนะ เผื่องูมันจะไม่ตามมา ตามไหม ยังจะตามอีกเหรอ ฮะ ฮะ <laughs> งูนี่ตัวจืดเลย กินเนื้องูได้ไหม ฮะ อะไรอ่ะ กินเนื้องูได้ด้วยเหรอ แล้วมันบั๊กอะไรอ่ะ ทำไมมันมีขาวๆอะไรโผล่มาเพียบเลย <laughs> มันคืออะไร หายไปแล้ว ช่างแม่งแล้วกัน โอ้ เกือบตาย เฮ้ย <laughs> ทำไมมันมีป้ายว่าพัด มันมีป้ายเป็นหมีวะ และนี่คือกระเป๋าของใคร อ๋อ สอนครับ แท็บหมีงั้นหรือ เดี๋ยวก่อน ยังไม่เข้าใกล้ดีกว่า มันใช้อะไรอ่ะ เศษกระป๋อง เทป ไม้4 โอเค เศษกระป๋อง2 ไม้มีแล้ว เอ้ย ไม้ยังไม่มีดิ อย่าเพิ่งออกมานะเว้ย อ๋อ นี่ไงเจอละ กดแท็บครับ คงไม่มีงูแล้วล่ะผมว่า แล้วก็ อ่ะ ครับ ใช้เศษกระป๋องนี่นะ ถามจริง แล้วไงต่อ เอาไปวางดักหน้าถ้ำไง นี่ เห็นยากเลย คุณหมีครับ โอ้มีเห็ดด้วยว่ะ ฮัลโหล เฮ้ย เฮ้ย มันมาแล้ว วิ่ง โหหมีวิ่งเร็วมาก เชี่ยดิ เดี๋ยววิ่งเร็วนะเว้ย บ้าอีกแล้ว <laughs> โอ้แล้วใช้มีดธรรมดานี่นะ หั่นเนื้อหมีเนี่ยนะ สุดยอดไปเลย หายไปละ <laughs> เก็บไม่ได้ด้วย เห็ด น่าจะไม่มีเห็ดพิษหรอกมั้ง <laughs> กระดูกเพียบเลย เฮ้ย คืนนี้อาจจะได้กางเต็นท์ในนี้นะ คิดว่า แต่มันดูหลอนไปปะวะ ผมว่ามันหลอนไปนะ <laughs> กระดูกเพียบเลยอ่ะ ไม่ใช่กระดูกคนก็โอเคละ แต่มันก็จะมืดแล้วอ่ะ มันกางเต็นท์ในแคมป์ด้วย